เห็นบ่ อันนี้แกงขี้เหล็ก
เดี๋ยวพาไปเก็บหอยขม
แกงขี้เหล็ก เดี๋ยวไปเก็บหอยขม เก็บหอยขมใส่แกงขี้เหล็ก ใส่กะทินี่ โว้ นี่สะเดา สะเดานี่กินเป็นช่วยระบายเด้อค่ะนี่ เพราะว่ามันช่วยระบายแล้วแต่ธาตุอ่อนธาตุแก่ ถ้าธาตุอ่อนก็ระบายแรง ถ้าธาตุแก่ก็ระบายอ่อนๆ นี่เฮากินขมๆ แต่ว่าเฮ็ดปรุงอาหารแล้วแซ่บ
กำลังกินเลยนะ
มึงงานี่เด้อ อวบๆ เก็บแล้วเฮา ไป เก็บผักริมรั้วประมาณนี้เด้อค่ะเด้อ เก็บผักริมรั้ว เฮาย่างไปเฮาก็นี่เลยคุณ เบิ่งสะเดาเฮาออกแล้ว
ค่ะ
ต้นสะเดาออกแล้วพี่น้องเอ้ย สะเดาป่าออกแล้วเด้อค่ะ งามงาม มึงดู มึงดูกำลังงามงามเลย นี่เฮาเก็บของป่าเด้อค่ะ
เดี๋ยวสิป่นปลา
ป่นปลากินกับผัก นี่เห็นบ่ ผักเฮาลวก เฮาเอาไปนี่ ได้ลวกเลย กำลังออกอ่อนๆ เลย สะเดาป่า นี่ค่ะ สะเดาป่าอ่อนๆ มึงดู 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 ปาด โอ้ย สะออนต้นนี้แฮงงามอ่ะนี่มึง ขึ้นไปเด้อ
Gjør du på meg?
ออกเต็มเลย ออกเต็มเลย กำลังออก อ่อนๆ เฮาเก็บอ่อนๆ มัน มึง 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 มึงเห็นบ่ ถืกแดดอาทิตย์เดียว บ่ถึงอาทิตย์เดียวซ้ำ มึง
Du gikk jo i veien for henne. Du gikk jo. Hallo!
หืม
ต้นนี้มีหนาม
ต้นนี้มีหนาม
เนี่ย เนี่ย
ต้นใหญ่ อ๋อ ต้นเนี้ย นี่
ต้นใหญ่เก็บยาก เก็บต้นเล็กๆ
มึง เด็กน้อย มันมีเห็บด้วยจ้ะ บ่ให้เด็กน้อยเข้าป่า ป่าข้างๆ ถนนมันก็มีเห็บ เห็บมันมานำกวาง แล้วกวางหลายเด้ มีป่ามีหยัง เฮาก็ เด็กน้อยก็ ตรงได้บ่
Vent, jeg går snart, og da er det galt.
แกงขี้เหล็กเด้อค่ะเด้อ นี่แซ่บอีหลีเด้อ กินปีกายนี่ หรือแกงใส่หอย แกงใส่หอยทะเลเฮานี่แหละ มันออกขมๆ เฮา ถ้าผู้ใดบ่มักขมก็ต้มน้ำออกซะก่อนเด้อค่ะนี่ ใครบ่ทันลองเก็บก็ลองเก็บเด้อค่ะเด้อ กินได้ กินได้ เห็นบ่ เก็บเลยมื้อนี้มันกำลังออกงามๆ นี่สะเดา สะเดานี่กินเป็นช่วยระบายเด้อค่ะนี่ เพราะว่ามันช่วยระบายแล้วแต่ธาตุอ่อนธาตุแก่ ถ้าธาตุอ่อนก็ระบายแรง ถ้าธาตุแก่ก็ระบายอ่อนๆ นี่เฮากินขมๆ แต่ว่าเฮ็ดปรุงอาหารแล้วแซ่บ สะเดา ผักแทน ผักทดแทนจากเมืองไทยเนาะ อยู่ป่านอร์เวย์เฮาก็หาผักทดแทน
กำลังกินเลยนะ
มึงงานนี่เด้อ อวบๆ เก็บแล้วเฮา ไป พี่น้องเอ้ย คลิปเก็บสะเดาได้อีกแล้ว กะต่าหนึ่งกับพ่อมือละกะต่า อย่างละกะต่าได้ค่ะ พอเราจะมื้อนี้ ผักริมรั้วได้จ้ะ ผักริมรั้ว ได้แล้วมื้อนี้ก็สิเอาไป
เปรี้ยว
อาจสิไปเก็บหอยแล้วก็แกงใส่หอยแซ่บดิ นี่สะเดาป่าแซ่บๆ ดูเอาผัก ผักตามฤดูกาลค่ะ เห็นไหม นั่งตักเลยนะ นั่งตักเลยนะ อยู่นี่นะ
คือหมาที่นี่จะแบบว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ
นั่ง
อภิสิทธิ์พอสมควร
เออ นั่งตักเลย
เหมือนเด็ก
นั่งตักเลยนะ ไปเดี๋ยวกลับบ้านกัน บุญนะ เว้ย เอา